สวัสดีครับผม JOETHz ครับนี่เราลงมาเล่นกันต่อนะครับ ตอนนี้จูเลียกลับบ้านแล้วนะครับ แม่โทรตามโทรไปรุ่นเซงอ่ะสำหรับคนที่อยากให้ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับนี่สิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่ donate นะ จะได้ดูรูปที่ผมวาดนะครับ ทุกคนนะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มีคลิปออกมารัวๆนะครับไป อันนี้พระเอกนะครับกำลังหางานทำอยู่นะว่าเฮ้ยคุณป้าซูซานมีอะไรให้ผมทำปะเนี่ยพระเอกนอนเฉยเลยเว้ย ต้องรีบไปที่ห้างแล้ว โอ้ มันคือกางเกงในฉันเหรอเนี่ย ดูมันถูกซักไปแล้วเนี่ย บ้าไปแล้วอะไรวะ <laughs> อ่ะทีนี้เราก็แต่งตัวหล่อเลยนะครับ มาที่ห้างนะครับ โอ้ย มาเจอคุณป้าซูซานนะครับ นี่อะไร ไม่สมเหตุสมผลเลยนะโจ หมายความว่าไงครับ ฉันกำลังอธิบายว่าเธอจะต้องอยู่ที่นี่และช่วยซูจัดสินค้าในสต็อก โอเคไหม ได้ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมโจ ซูซานเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากนะเนี่ย แล้วก็โตสุดๆไปเลย ไปอย่างกินในใจนะ เธอดูใส่ใจจริงๆ เธอคือนักธุรกิจที่เข้มแข็ง ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ <laughs> เสียงหายนะ ดี เพราะซูรออยู่ในด้านหลังนะ ไปเริ่มกันเลย แล้วเราก็มาหาซูนะครับ เกือบเสร็จแล้วหาอะไรวะเนี่ย โอ้ทำไมทำได้อย่างนั้นอีกแล้วเนี่ย คุณมาที่นี่เพื่อช่วยฉันงานเหรอ นี่ซูขอให้ผมช่วยนะครับ เพื่อเอากล่องบ้านนั้นออกมา โอเค สำหรับ อันบิ๊กบึ้มของเธอนี่ปอดหนักของเธอมันสุดยอดมากเลยแล้วก็คลิก เอ้า เดี๋ยวก่อนนะอยู่ดีเธอก็ล็อกประตูเหรอ เฮ้ย กูทำอะไรนั่น ไม่ ที่นี่มันค่อนข้างที่จะไกลอยู่ เอาล่ะ ฉันจะเติมให้คุณคืออะไรวะ แต่ฉันไม่คิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดีนะ เราควรทำงานให้เสร็จก่อนนะ ค่อยคุยกัน ตกลงครับ อะไรวะ เธอจะทำอะไรเนี่ย แล้วมหาลัยเป็นยังไงบ้างอะไรวะ เธอกำลัง ชวนเราคุยงั้นเหรอ แปลกจัง เธอพยายามหลอกให้ฉันพูดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่ามันไปได้สวยครับ แต่ฉันจะเริ่มเรียนในสัปดาห์หน้าไอ้ผมจะเรียนในสัปดาห์หน้า โอ้จริงเหรอ ป้าซูซานบอกว่านาย ไปมหาลัยระหว่างสัปดาห์ด้วยนะ โอ้ใช่ ผมต้องออกไปที่นั่นเพื่อจัดการอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเพื่อนไว้นะครับ งั้นเธอก็มีเพื่อนตอนเรียนมหาลัยแล้วสินะ ก็มีครับแค่2คนนะครับเป็นนักศึกษาใหม่ แล้วเพื่อนเหล่านี้เป็นไงบ้างล่ะ เธออยากรู้จริงเหรอเนี่ย คิดในใจนะ พวกเขานิสัยดีโคอี้กับดีแลนนะโคอี้ก็ไม่โตเท่าคุณหรอกนะ <laughs> แล้วแต่ว่าไอ้ดีแลนอยู่ที่ไหนนะเนี่ยตอนนี้ โอ้ โลกถึงโจอะไรวะ โอ้ใช่แล้ว ผมยังไม่ได้ถามอะไรคุณเลย เธอเรียนอยู่มหาลัยกับผมหรือเปล่าเนี่ย ฉันกำลังรอจดหมายตอบรับจากมหาลัยอยู่ อ๋อมหาลัยหลายที่เลยงั้นเหรอ เธอคงจะเป็นคนฉลาดมากๆ ถึงได้สมัครเรียนหลายที่ คุณสมัครเรียนมหาลัยมิลเนอร์วาเบด้วยหรือเปล่า ฉันจะไม่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอคืออะไรวะ อ๋อ เราถามว่าเธอสมัคร ร่วมชั้นกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ผมก็แค่ถามนะครับ ไม่เสียหายหรอกมั้ง ฉันคิดว่านั่นคืองานทั้งหมดนะ เสร็จแล้วใช่ไหม ดูเหมือนว่าอย่างนั้น เมื่อกี้คืออะไร คุณคิดว่ามันเป็นคุณป้าอะไรวะ ป้าที่ไม่เคยเก๋ เดี๋ยวนะ เธอขังเราไว้ที่นี่งั้นเหรอ ไม่ใช่ละ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอลืมอีกแล้ว อีกแล้วงั้นเหรอ ใช่ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน เธอจะกลับมาในอีกสักครู่ เธอจะจำได้ก่อนที่เธอจะขึ้นรถ เราก็แค่รออ่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น หนาวแล้วเธอก็ขับรถไป อ๋อ พระเอกเข้ามาในห้องเพื่อมาขนของนะ ให้ป้าซูซาน ส่วนป้าซูซานก็ลืมว่ามีหลานอยู่ใน <laughs> ห้องนะครับ ก็เลยล็อกประตูก่อนออกไปจากร้านเลยคุณพาช่วย โอ้ยจะคิดว่าเขาลืมจริงๆแล้วนะเนี่ย ไม่ นี่ไงขับรถไปแล้ว เอาไงต่อเนี่ย เธอจะกลับมาอย่างแน่นอน เธอเปิดแอร์ทิ้งไว้อยู่นะ เราไม่ลองโทรหาเธอเหรอ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในนี้เลยนะเนี่ย Wi-Fi ล่ะ ไม่มี เธอจำได้เสมอว่าต้องปิดเราเตอร์ก่อนออกมาอ๋อปิดเน็ตด้วยครับจังหวะนี้ แต่เธอลืมนึกถึงแอร์เหรอ เธอลืมนึกถึงแอร์ในห้องนี้ เฉพาะแอร์ในร้านที่จำเป็นต้องเปิดไว้ อ๋อ เพราะว่าต้องเปิดไว้เพราะว่าอาจจะมีของราคาแพงนะครับ ต้องให้มันโดนแอร์ไว้ <laughs> มันต้องมีเครื่องมือในกล่องนี้แน่นะสิ เปิดดูไหม แล้วเปิดกล่องไม่ได้ ถ้างั้นเอาไงดี มันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอ จะติดอยู่ที่นี่กับฉันนะ อะไรวะ อะไรนะ ทำไมคุณไม่ฟัง พังประตูออกไปเลยนะล่ะ ยังไงวะ มันไม่ใช่อย่างนั้น ผมแค่เอาล่ะ เรากำลังรอซูซานกลับมา เธอจะรู้ตัวในไม่ช้าใช่ไหม มันคงดีกว่านี้ อยู่ดีๆเธอก็ยอมรับได้ซะงั้น <laughs> งั้น คุณเจออะไรบ้าง เอาล่ะ ถึงเวลา อะไรวะ และนั่นคือทั้งหมดที่เธอบอกฉันนะ อ๋อ อารมณ์แบบว่า ตอนแรกก็คิดว่าป้าซูซานจะกลับมา แต่ตอนนี้เธอไม่กลับมาสักทีนะครับ จนห้างปิดแล้วตอนนี้ ว้าว เพื่อนของคุณ คิดว่าคุณป้า อ๋อ น่าจะลืมเราแล้วเนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย แต่เรื่องทั้งหมดมันแปลกมากเลย มีเรื่องต้องคิดอีกเยอะนะไอ้หนุ่มเอ้ย เฮ้คุณตัวสั่นนะเนี่ย ฉันบอกนายแล้วว่าเธอเปิดแอร์ทิ้งไว้ และไม่มีทางปิดมันได้เลยเหรอ ไม่ใช่จากที่นี่ปิดได้จากในร้านเท่านั้น และไม่คิดว่าป้าซูซันจะกลับมาอีกเหรอ ได้เวลาเปิดประตูบานนั้นแล้ว อย่า อยู่ที่นี่ ฉันไม่ต้องการที่จะรู้สึกหนาว และคุณก็เปิดประตูไม่ได้อยู่ดี ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ที่นี่มันยังหนาวอยู่เลยนะ คุณไม่หนาวด้วยเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น ผมตัวร้อนโดยปกติ เดี๋ยวก็แล้วเนี่ย นี่แล้วเธอก็มานั่งข้างเรานะครับ เธอนั่งข้างเราพร้อมกับรอยยิ้มเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่ต้องจ้องฉันแบบนั้น ฉันแค่พยายามทำตัวให้อุ่นนะ กอดเธอไว้ เอ้ยจังหวะนี้ อาจจะทำอะไรเนี่ย อ๋อ พยายามที่จะทำให้เธออุ่นไงล่ะ แต่คุณพูดถูก ฉันควรถามคุณก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไรนี่ โอเค แล้วก็มานั่งกอดกัน โอ้โห นี่มันฉากคลาสสิกชัดๆนะครับเนี่ย พระเอกมันทำบุญด้วยอะไรเนี่ย กูอยากโดนฟ้าผ่าบ้าง <laughs> คุณไม่รู้สึกหนาวจริงๆงั้นเหรอ แม่ของฉันน่ะ ว่าอากาศที่บ้านนะเติบโตในเมืองหนาวอยู่แล้วนะหนาวตลอดแล้วแข็งไปหมดทั้งตัวแล้วตอนนี้ <laughs> เคล็ดลับคือการทำให้มือของ อ๋อ ทำให้มืออุ่นไว้ แล้วก็ต้นขาด้วยนะ ยังไงงั้นเหรอ คุณทำแบบนี้ แล้วก็หาวอ่ะ ดีที่ได้รู้ แล้วเธอก็ง่วงไปนะครับ ราตรีสวัสดิ์ซู ฉันไม่รู้สึกหนาวเท่าเธอเลย แต่คุณรู้สึกอุณหภูมิที่ง่วง เราน่าจะพักผ่อนกัน แล้วก็นอนกับเธอไปอ่ะ แล้วก็เธอก็นะครับ หนาวเหลือเกิน เขาทำได้ยังไงเนี่ย เขาอุ่นงั้นเหรอ ฉันไม่คิดว่าเขาจะรังเกียจนะ เฮ้ยเดี๋ยวเธอทำอะไรเนี่ย ฮะ แล้วก็นอนอยู่นะ เอ้า อยู่ดีๆไฟก็ดับทุกคน อ้าว อย่างน้อยวิธีนี้ก็ปิดแอร์ได้แล้วนะ และความเย็นจะค่อยๆลดลง และซูก็น่าจะดีขึ้น อะไร ฉันคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขณะที่เธอเป็นคนใจร้ายแต่ตอนนี้เธอเซ็กซี่มากและ โอ้โห ยังไงวะ เธอสามารถใจดีได้เมื่อเธอต้องการ เธอมีใบหน้าที่โกรธจัดใช่ไหม เธอมันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน มันแค่ ก็แค่อะไร คุณวางมือของฉันไว้ตรงนั้นได้ไงเนี่ยโอ้มือมึงมาไอ้โรคจิตนะแล้วก็ลุกขึ้นไปนะ แล้วทำไมที่นี่ถึงมืดจัง เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย ผมหลับไปพร้อมๆกับคุณนะเนี่ย นอกจากนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเอามือมา จับข้าวหลามของผมหนองมนซะด้วย นี่เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงนะเนี่ย แล้วไฟก็ดับ และ คุณจะตำหนิผมได้ไงเนี่ย ฉันไม่ได้วางมือไว้บนข้าวหลามหนองมนของคุณนะ <laughs> และยังมีอีกนะ ฉันเสี่ยงตาย ที่บ้านของซูซานให้เธอด้วยนะ ฉันไม่เคยทำอะไรบ้าๆแบบนั้นมาก่อนนะ และคุณไม่เคยแม้แต่จะขอบคุณฉันเลย คุณเอาแต่ผลัก ผมไปรอบๆ และตะโกนใส่ผม เอาละเอาละในที่สุด ฉันตระหนักแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ อ้าวทุกคน ตอนนี้ครับอยู่ดีๆ อีเจซูนะครับ มันก็จะให้รางวัลเรานะครับ เพราะว่าเรา ตะโกนด่ามันนะครับ ว่าเฮ้ย ผมไปที่บ้านของซูซานให้คุณแล้วก็คือเข้าไปแอบลับๆล่อๆนะครับ ไม่ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้คำขอบคุณเลย เธอก็เลยจัดให้เราครับจังหวะนี้อะไรวะเนี่ย โอเค ทุกคนตอนนี้ฉากจบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือพระเอกมันคิดไปเองวะเนี่ย อ้าวอยู่ดีก็ด่าเราเฉยเลยวะเนี่ย คุณกำลังคุยกับใครอยู่เนี่ย ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันคิดว่ามันดึกแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ข้างนอกมีแสงสว่างเดี๋ยวก่อนนะ ข้างนอกยังมีไฟฟ้าอยู่ ดูเหมือนว่าปัญหาจะอยู่ด้านในนะ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเปิดไฟจากที่นี่ได้ เราแค่ต้องหากล่องฟิวให้เจอ ตอนนี้คุณต้องเปิดแอร์อีกครั้งใช่ไหม คุณเริ่มร้อนแล้วเหรอ นี่คุณตลกมากแล้วนะเนี่ย หากเราพบกล่องฟิว เราควร แล้วเราจะสามารถรีเซ็ตเราเตอร์ได้ อ๋อ และสามารถใช้โทรศัพท์ได้เองครับ เจอแล้ว คุณคิดว่าคุณควรทำ ฉันไม่ต้องการที่จะอยู่ ใกล้มันนะ ถ้ามันจะระเบิด นี่ ที่นี่ ใช่ มันเป็นไฟฉาย ไฟฉายไอเดียดีมาก คุณช่วยปลดล็อกหน้าจอให้ผมหน่อยได้ไหม รหัสก็คือ 0622 อ่ะ บอกเราเลยนะครับ 0622 นั่นเหรอ ได้เลย เอ้า ชาลีใครวะเนี่ย โธ่ คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมกำลังจะตกในไม่ช้านี้อะไรวะ อยู่ดีเราก็วาร์ปตรงนี้วะ ผมต้องการคำตอบ คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันกำลังไป แต่ดูเหมือนฝนกำลังจะตกในไม่ช้านี้ อ๋อ พระเอกเหมือนมันจะเป็น flashback ว่ะ อันนี้ใครไม่รู้นะชาลีเนี่ย อากาศบ้าๆแบบนี้เร็วเข้าไอ้บ้า พักผ่อนเถอะเพื่อน เอาเพื่อนเฉยเลยนะครับชาลีเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าพ่อไปอีกนะไม่ใช่ ฉันจะไปในไม่กี่พริบตา ไปตายซะชาลี เอาทั้งนั้นเจียว โอ้ยใจเย็นๆหน่อยสิ ขอแค่ ฮะ อ้าวอยู่ดีรถก็ชนนะครับทุกคนนะอะไรวะ ชาลีชาลี ฉันจำได้แล้วซูซูซาน ถ้าจะยืนบื้อแบบนั้นฉันจัดการเองอ้าว ฉันจำไม่ได้ว่าเคยไปอยู่ที่นั่นนะเนี่ย ชาลีดูเป็นคนใจเย็นมาก แต่ทำไมฉันถึงพูดถึงชาลีแบบนั้นล่ะ ทำไมฉันดูรีบร้อนขนาดนั้นแล้วเธอก็เปิดไฟได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว ใครบอกว่าฉันต้องการมัน เฮ้โจทุกอย่างโอเคไหมเนี่ย ผมรู้สึกปวดหัวนิดนึงครับคงเป็นเพราะไฟดับ ซูลุงของเธอเป็นความผิดของฉันเหรออะไรวะ <laughs> ปิดตาของคุณสักครู่ได้ไหม ฉันจะไปส่งข้อความหาคุณป้า ฉันทำได้ป้าได้รับข้อความของฉันแล้วเย้ป้ากำลังจะมาหาเรา เธอบอกว่าเราเหนื่อยมากและไม่ได้สังเกตเหรออ๋อเธอลืมนะครับเธอเหนื่อยมากอะไรอย่างนี้นะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวกับเทศกาลด้วย เธอกำลังมางั้นเหรอใช่นั่นคือสิ่งที่ฉันพูดนะสิในที่สุดอะไรวะ ใช้เวลานานกว่าที่คิดอะไรวะ มันเป็นแผนที่ดี หวังว่าจะได้ผลนะฮะ หมายความว่าไง หมายความว่าไง ดูเหมือนว่าการดับไฟเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นแผนของคุณป้าซูซานที่จะให้เราอยู่ด้วยกันกับ น้องซูนะครับและแน่นอนนะคุณป้าก็ทำสำเร็จนะครับน้องซูซัมติงกับเราเฉยเลยนะครับ <gasps> ไรวันนี้โอเคจบเกมแล้วมันก็จะมีสรุปแบบนี้นะนี่เลยโคอี้ นี่คุณชมโคอี้เกี่ยวกับผลงานนักสืบของเธอได้ดีคุณและโคอี้แบ่งปันช่วงเวลาดีๆด้วยกันในการพูดคุยเรื่องพลังวิเศษตอนนี้โคอี้สงสัยว่าซูซานมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสามีของเธออะไรวะ การตายเกี่ยวกับพ่อของเราหรือเปล่า คุณและโคอี้ตัดสินใจพบกันในสัปดาห์นี้เพื่อพูดคุยเรื่องนี้ ต่อไปนะครับคุณเอาเครื่องดื่มสีแดง เดเวล่าจะจำไว้ คุณไม่รู้ที่อยู่ของดีแลน อ๋อ เราเลือกสีแดงแล้วก็เราไม่รู้ว่าดีแลนบ้ามอยู่ไหนนะประมาณนั้น ส่วนต่อไปครับอลิซา แม้ว่า ไทเลอร์จะเจ็บเนี่ยจะบาดเจ็บไทเลอร์ก็คือคนเต้นเนาะ แต่คุณก็ได้เห็นว่าอลิซาห่วงใยนักเรียนของเธอมากเพียงใดและตัดสินใจ เข้าร่วมทีม คุณและอลิซาได้ออกเดท บนสถานที่โปรดของเธอคุณสองคนใกล้ชิดกันมากขึ้น คุณรู้ว่าอลิซามีงานเต้นที่สำคัญในสัปดาห์หน้านี้ ส่วนจูเลียนะครับคุณใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดของ controller เพื่อเล่นเกมกับเธอ คุณจูบจูเลียแล้วและแบ่งปันช่วง ความเร่าร้อนกับเธอแต่น่าเสียดายที่มีการตัดบทโดยแม่ของเธอโทรมา <laughs> แม่ของจูเลียดูเหมือนเป็นคน คู่เข้มงวดมากนะ อาจใช้เวลาสักครู่ก่อนที่คุณจะได้ พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งอ๋อ นี่ไง <laughs> ซู คุณช่วยให้ซูอบอุ่น คุณมี something กับซูแล้วอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ฝันนะครับทุกคนนะนี่จากนั้นคุณแสดงให้เห็น ว่าเธอ ว่าเห็นว่าใครเป็นผู้ควบคุมเหรออ๋อก็คือเราควบคุมเธอได้แล้วนี่เองครับง่ายๆคุณรู้ว่า คุณเคยพบกับชาลีมาก่อนอ๋อชาลีคืออะไรนั่นเองครับนี่คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุของเขาด้วยซ้ำเหรอ นี่ไง อ๋อจบ chapter นั้นแล้วนะครับทุกคนนะนี่โอเค save ไปเลย จบ chapter 2แล้วครับอันนี้น่าจะขึ้น chapter 3แล้วนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากดูเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม